บ่ เป็นอะไรดำหน้า กด กด subscribe ว่ะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่าวเท่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่หมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเข้ามาในบ้านเอ้ยเกษาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าเนื่องจากว่าบ่ได้มากันโดนนานแล้วพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่เพิ่นนั้นเป็นไข้ทั้งสองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันนี่ก็สิถือโอกาสพี่น้องมาหาทางไอ้ตุ๊กแล้วก็สิแวะเข้ามาหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยมาสองมื้อเลยพี่น้องก็บ่เห็นเพิ่นจักเพิ่นไปไส <laughs> นั่นแหละฮะเด้อสบายดีอ้ายโดยสบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
โดยเฮ็ดกินหยังนี่
ว่าคนพัดพัดหมูถูกบก
ผัดหมูสุกบ้ง
หน่อย
โอ้ผัดกะเพราบ่ <laughs> ผัดผักบุ้งบ่
หน่อย
อืมโดยโดยป้าผักบุ้งหลังสวนเพิ่นพี่น้องย่อมง่ายง่ายนี่
ใหญ่แท้
ก็เดียวว่ามันตายเบิดหรือยังเนาะ
ยังเด้
อืมนี่พี่น้องเลย อันนี้ผักบุ้งนี่นี่มันอายุมันยาวได้อผักบุ้งอันนี้
โดย
โอ้
กินอันนั้นแหละ
เครื่องปลูกของฟังเพิ่นเต็มอยู่พี่น้องป้าหมหงเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งก่อนดอกดอกกะลินี่อืมพุ่นสองสามหมากเลยพี่น้องโอ้พริกเอียงเพิ่นกันเนาะอ่าบ่ได้เข้ามาแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยแทงน้ำนี่ใช่อยู่บ่นี่เอ้ย
ใช่อยู่
บ่ <laughs> มีแต่ขี้ตมในหัวมัน
โดย
<laughs>
ใช่อยู่
อืมพากันมาจะใช้มื้อนี่คืออันนั้น
มันนี่นะ
แม่น
บ่ได้ไปทางใดมันนี่นะ
บ่
พากันไปเจ็บมือกระโสมไปดำน้ำเลย
เป็นจั่งใดดำนา <laughs> อันทำมาอันสองมื้อบ่มีไผมิดสมอยอยู่ว่าสิมาลิ้นนำเจ้า
โดย โดย ไปดำนา
<laughs> อืมไปตามหาเพิ่นอยู่ตาถอกตาท่านก็บ่เห็นพี่น้อง
ไปดำนา
อืมถามทางป้าน้องทงว่าเพิ่นไปดำนาว่าซั่น
ไปเฮือนดีแน่แล้วก็
โอ้
ไปส่งสการเพิ่นแน่
โดย อืมนี่พี่น้องเอ้ยตามโตยากได้สำหรับดาราพุ่นเนาะพี่เกษา
<laughs>
<laughs> สำ
มันน่าได้ผูกโชยแล้วนะ
สำ ถามมันว่าไปดำใช่บ่ฮู้ว่ะแถวบ้านธาตุพุ่นบ่
ไปดำอยู่ไปดำที่โรงย่าง
ดงยางบ่
โดย
ท่านใดว่าดงยางพุ่นบ่
ต้องฝุ่นแหละ
โอ้เพิ่นมารับเอาบ่หรือซุมเจ้าไปเอง
ไปเองนี่แหละไปแล้วก็จูงรถมาก็พอแห้งนี่รถรถก็นอกพ้น
ไปเอง เป็นจั่งใดน้ำมันเบิด <laughs> รถตาย โอ
โดย
้ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปเองเลยเนาะ
โดย
เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดนะ
มื้อละแสน
มื้อละแสนอืมส่ำกันกับอยู่บ้านบ่าวเท่
โดย เมื่อสองมื้อได้บ่ได้ไปก็ว่าเจ็บหมดกระสมนี่มัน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 ยังใหม่บ่อะ
เจ้าลกล้าบ่หรือว่าดำนา
น้ำหน้านี่แหละแบบว่าเฮาก้มอยู่มื้อๆนะ
ดำนา อืมอย่าว่าเตะก้าเตะหยังปวด
บ่ได้
อืม คนหลายบ่
มีแต่ท่านดงบางอย่าง
อืมแล้วแล้วบ่บัดนี้นะ
ก็ยังสิรอท่าไปหน้าทุ่งหนึ่งนี่
โอ้เจ้าก็เตรียมรอไปพุ่นอีก
โดย
อืม เจ้าไปจักมื้อไปดำนานะ
ไปคนละมื้อนั่นแหละก็ไปกับผัว
คนละมื้อ อ๋อ ได้เงินเท่าใดเอ่ย
ผู้ผู้ละแสน
คนละแสน
โดยผู้ละเสียอันค่าน้ำค่าไฟนำเพิ่น
อื มโดยแม่นแม่น เดือนนี้เสียเท่าใดค่าไฟฮะ
สิบเจ็ดพัน
สิบเจ็ดพัน
เดือนนี้ยังนะอืมมันจ่ายจ่ายแต่ จ่ายแต่เดือนสี่
อืมโดยโดย ก็ถือว่าบ่แพงปานใดเนาะ
โดยสิบเจ็ดพัน
เพิ่นใช้ทั้งตู้เย็นพัดลมอิหยังนี่พี่น้อง นี่แหละ
เมื่อคืนมาแบบว่าบัดนี้บัดจักเบิ่งหนังติ
อยู่กันสองคน <laughs>
ก็บ่ซื้อบัตรมาใส่ก็บ่ได้เบิ่งหนัง
แม่น <laughs> ติดโทรศัพท์ได้เลยเนาะ
โดย
<laughs> ติดซีรีส์อยู่บ่
บ่ติแบบว่าเราติดตามเบิ่งคลิปน้องนุ่งหั้นนะแบบว่าอยู่ไสๆนะว่า
อื มโดย เห็นอยู่บ่คลิปซุมเฮากะ
โดย
เบิ่งอยู่เนาะ
ติดตามอยู่
อยู่ไสเอ้า
อยู่อัน
<laughs>
น้องแดงก็ติดตามอืยู่
อ มโดยโดย
ก็คลิปเขาอันตอกไอ้เตี้ยงก็ติดตามอยู่
โดยก็คือเบิ่งตลอดเนาะ
ดูเบิ่งตลอดนะ
โดย
แต่ว่าหากเพิ่นสิซอยเรามาเราก็ต้องติดตามเพิ่นหั้นนะ
นี่พี่น้อย โดย
แต่ว่าเจ้าที่นั้นซอยอันสิยางมาเราก็ติดตามเจ้าหั้นนะหั้นนะ
โดย
หากบ่ได้ปะดอกหากกดไลค์ให้ตลอด
แม่นกด
อาจารย์ใจจะกดหัวขาให้เป็นกอง
กด <laughs> กด Subscribe บ่
สิกดหัวขาให้มื้อแรกนี้จักเงินจักเงินจักก่อน
<laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเข้าไปติดตามให้แหน่
โดย โดย
แชร์ให้ทุกคลิปแหน่
จะแซ่ให้แล้วเนาะ
คอมเมนต์เป็นอยู่บ่คอมเมนต์นี่
โอ้ย
คอมเมนต์เขียนอันชื่อเจ้ามานำเด้อว่าอันพี่เกษาเด้อคอมเมนต์นี่สิดอก
โดย
เขียนไปโลด <laughs> อืม
เป็นอยู่ได้ล่ะ แต่บ่เป็นหนังสือหักเป็นอยู่
โดยจั่งสิรู้ว่าอันไผคอมเมนต์เนาะ
โดย แต่ว่าเขียนก็บ่เป็นดอก
โดย
แต่ว่าให้พี่ให้อันสมบัตินี่เขียนให้
โดย
เจ้า
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่นครัวเพิ่นก็ได้
โดย นั่น นั่นแหละจะว่ามันกัน พังเบิ่งมีทุนมีฮ้อนก่อนเนาะจะยังสิซื้อปูนมาเฮ็ดเองค่ะ
อื ม อ๋อเจ้าสิเทพื้นนี่บ่
โดย
เพราะว่ามันอันหน้าฝนแล้วมันสิน้ำอังเนาะ
โดย
เด้อพี่น้องเอ้ย บริเวณรอบๆเพิ่น
โดย
มีแต่เครื่องปลูกของฝังว่าซั่น
โดย
ตะไคร้ก็งามอีหลีเนาะ
โดย
ต้นมะฮุ่ง
นั่นแหละว่าสิสิกดหัวตะข่ายให้มื้อแลง <laughs> จะขาวก่อนเนี่ย
<laughs> กูสิไข่จังหาหกโก
ยันว่าขาก็ยันหมดอยู่
<laughs>
ว่าขาก็ยังบ่ได้มายังบ่ได้ปลูกอยู่อยู่ยังอยู่ตู้เก่าอยู่
อืม เอ้าเจ้าบ่ได้อั่นพาพาไปเผาถ่านบ่
เอาออกไปแหละ
ไปแล้ว
โดย
อืม
กองที่ว่ากองไปแล้วก็หวัดแล้วหลายเติบ
โดยได้เท่าใดจักซอบเอ่ย
ห้าสิบสี่พื้น
ห้าสิบสี่พู้น
โดยพื้น
เทื่อเดียวหั้นใด เทื่อเดียวบ่
โดย
อืมโดยโดย
บ่ได้คือคืนแล้วเนาะมันโยบยังได้ขวัญจำนั้นแล้วกินนอนเฮือนทั้งปีก็คือกินนอนอยู่
โดย ถือว่าอั่นหลายพอสมควรเนาะ
โดย
สอบเท่าใดเดี๋ยวนี้
เสาหาเขามาเอาเองนั่นแหละ
สองห้าพัน
โดย
อืม
ตัวเฮาอันไปส่งกันยังสอบเท่าเก่า
โดย
บ่ได้ยังบ่ได้ลืมแล้วเขตฐานก็ได้
<laughs> อาชีพเก่าอาชีพเดิมเราเนาะ
กินนอน โดย โดย
มีไผมาหาอยู่บ่คุมื้อนี่
มีแต่สองคนในเจ้านะมา
บ่ข้อยกับไผ
ก็ว่าเอาสีดาแหละ
บ่สีดา
เนาะ
<laughs> ได้นามสกุลใหม่บ่บัดนี้
เวียดนามสกุลหมายสีดา
<laughs> เพิ่มสีดาเข้ามาบ่
โดย
<laughs> เพิ่มดาเนาะ โดย เดี๋ยวพี่น้องบ่แบบช่องใหญ่ช่องหยังเพิ่นบ่ได้เข้ามาเรื่อย
เขามา
เข้ามาอยู่
ไปดิเขามา
อืมมาเยี่ยมมายามแหล้วเนาะ
โดย
โดย เดี๋ยวพี่น้องใช้ใช้ใช้บ่งจ้ะนะเก็บแล้ว
เล่าใช่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อืมพัดได้ไหมข่อยสิเบิ่งนี่ นึ่งข้าวก่อนบ่ นึ่งข้าวหุงบ่หรือว่าแนวใดนี่นะ
โดยเรื่องเขาแล้ว
อืมใส่น้ำมันเก่านี่บ่เอ่ย
โดยใช้น้ำมันเก่าและที่ได้มัน
โดยแม่นแม่น
เก็บถิ่มก็ที่ได้มัน
หาแนวปกแนวปิดไว้แหน่
โดย
เวลามันเหลือก็
โดย
โอ้ อืมจะหุงข้าวนี่บ่นี่ เบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเรือนมันก่อนพี่น้องโอ้ผักเพิ่น เอ้าเจ้าลิเอาแต่ใบมันบ่ หรือว่าผ่าเออเพิ่นผ่า
ทั้งใบทั้ง
โอ้เพิ่นผ่ามันยังเอามีดผ่าบ่นี่นะ
ข้าว
<laughs> ถือว่าเพิ่นละเอียดดีเด้พี่น้องเนาะเพิ่นผ่าผมเส้นๆ
ละเอียด
นึกว่าตัดอันตะกิ่งมัน
โดย
โอ้มันอยู่บนกินเพิ่น
โดย
บนครัว
มันครัว
แม่น เดี๋ยวพี่น้องอยู่กันสองคน
อยู่นำกันสองสาวบ่เป็นหยังดอก
<laughs> สบายสบายเนาะ
สบาย
ป้าตู้เพิ่นเปิดมันก่อนมีหยังเด้เนาะ โอ้เนี่ยอยู่ในกินพี่น้อง เต็มอยู่บ่ขาดตู้เลยเนาะ มีหยังใส่นี่น่ะเค้กบ่ ฮะ น้ำแข็ง
ต้องแสง
<laughs> โอ้โหมันใหญ่นึงอันนี่ <laughs> มันยังใจเซ่เป็นยังเสียไปใช้น้ำกินบ่
แม่น
<laughs> หงพิมพ์น้ำแข็งพี่น้องเอ้ย ปาดเตะ ตู้เย็นนี่อ่ะพอดีแล้วซั่นนี่อ้าย เปิดตู้เย็นพอดี เจ้าบ่ต้องเปิดแรงหลายมันสิเปลืองไฟ พอดีแหละตอนนี้เราใช้น้ำกินธรรมดาเด้ โดย นี่พี่น้อง เดือนสามก็ยังสีแจ่มคือเก่าเนาะบ่ได้มาหาแต่หึงเลย <laughs> อ่าพูนสว่างจ้าเลยบาดนี้แห้งคักบาดนี้อืม ใช้นอนใช้กลางคืนนะ
นอน
นอนพุ่นบ่ปีนหัวไปทางไหน
กิน
ปีนเข้าห้องน้ำ
กิน กินวันนี้
<laughs> ปีนหัวเข้าห้องน้ำ <laughs> เอาห้องนั้นจะคือบ่นอนจ้ะมันร้อนบ่
ห้องนั้นไว้เกลือ
บ่เบิ่งหาเบิ่งในเปิดได้บ่นี่
ได้
ขออนุญาตพี่น้องใช่ค่ะเพิ่นล็อกแล้ว คือว่าอะไรนอนนอกมันสบายมันกว้างเนาะ
เลย
ห้ามแบบอยากควงอย่างหยังก็ได้พี่น้อง
โอ้
โดย
เข้าน้ำสบาย
แม่นแม่น มันกว้างมันอยู่ในผัด มันร้อนพี่น้อง ยุงบ่มีบ่อ้ายในเรือนนี่ อูดอยู่บ่
ก็กลางมุ้งเหรอ
อูดอยู่บ่
กลางมุ้งเหรอ
อืมเบิ่งเบิ่งก่อน โอ้โหเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของไว้เป็นบ่อนเก็บเครื่องพี่น้องเอ้ย
แม่
แต่ขึ้นเฮือนมายังบ่ได้นอนเทื่อบ่นี่
นอนแล้ว
เอามันยังซะคือเพื่อนแท้นี่
อัน
ห้างมันใหญ่อ๋อโดยโดย
เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ไม่ทำนะ
คันสิเว้ากับห้องนี่มันบ่ได้กว้างพอปานใดเนาะ
โดย
มันแบบคันสิเข้ามานอนกับมันสิอึนอึดอัดซุมเจ้าแม่นความเจ้าแหละซุมเจ้านอนนอกนี่ดีแล้ว
อืม แม่ แม่ แม่
เครื่องตัวที่นั่นเจ้าคือบ่เก็บเข้ามาไว้ใช่แบบนี่ๆๆๆกระสอบกระแสบพวกนี้เครื่อง
โอ้ยแล้วเอาละ
ทอดเข้ามาแล้วเด้
เอาละ
ปาหันบ่ โดยโดยเอาปิดซะบัดนี้
โดย
เบิ่งซื่อดอก <laughs> อ่า สีเขียวธรรมชาติเบิ่งบ่เบื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นน้องพี่เกษาทำอาหาร
เฒ่าเอาผักบงลงมาให้นะเฒ่า
เมนู เฒ่าผักบุ้งมาให้แหน่เฒ่าเอาผักบุ้งมาให้อัน <laughs> นี่แหน่ ป้าหมาก็นอนอยู่พื้นควัดเป็นผงคักอีหลีนี่ อยู่เรือนเบิดมื้อเลยบ่มื้อนี้
โดย
อืม
เพราะว่ามันเจ็บก้นเจ็บก้อยเนาะไปดำทีแรก
โดย นี่พี่น้อง ผัดหมูจะใส่หยังแหน่แล้วเอ่ยนี่ซอสบ่
<laughs> โดย
นึกว่าไผไหม้หม้อ
บ่เด้
<laughs> บ่เห็นบ่ <laughs> คือว่ามันดำอยู่
ช็อตแหละ โดย
ใส่ซอสเนาะ
โดย
หรือว่ามันไหม้หม้อบ่ ซอสบ่
โดย
ซอส <laughs> อ่าพี่น้อง เป็นผู้หญิงต้อง เป็นกุลสตรีเนาะ
โดย
เข้าครัวเขาอันนั้นพี่น้องเอ้ยทำอาหาร นี่ผักบุ้งเพิ่นน่ะ
เอามาแล้ว
ยังอันนี้ นะ
อืม
อยู่กันสองคนพี่น้อง สบายเนาะ
โดย
กินหยังก็กินไป
ใส่หมดนี่แหละนี่ค่ะ
<laughs> ผักหลายกว่าอันเนื้อบ่
โดย
เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ
โดย
ผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สลบเองพี่น้อง นี่แหละก็สิประมาณนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาตอนมันสุกก่อนพี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนะ
บ่ผัวเจ้าไหน
โดย
อืม ผัวอยากเมียก็เลยจัดให้เลยติ
โดย บ่ยากเด้อแนวกินเฮ็ดได้ก็เฮ็ดกินได้
<laughs> โดย แม่นแม่น เจ้าบ่ได้ใช้กับไฟบ่เอ่ยใช้อันนี้บ่ไม้ขีดไฟอ่ะบ่
โดย โดย
อืม นี่พี่น้องอันนี้มังบวบนี่เป็นของเอื้อตุกบ่นี่
โดย
ยังบ่เป็นหมากเนาะ
โดยกินนำกันนี่แหละ
อืมเพราะว่ามันลามขึ้นหัว <laughs> แม่
โดย มันงามคือว่าแล้วก็กินนำกัน
นแม่น มันลามมาของเฮาก็เป็นของเฮาอีก <laughs>
โดย
มันใกล้เคียงเคียงกันพี่น้องกินนำกัน
โดย
คนเอาไว้ได้ใหม่นะครับ เนี่ยพี่น้องถ้าพุ่นกะหกเนาะเอ้ยเนาะมันนั่นป่าถ้าขังเขาเจ้าบ่ได้ตัดเนาะ
โดย
ผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้มาบ่
จักค่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ทางเนาะ
บ่
มันก็เลยเป็นอันนั้นพี่น้อง
โดย
ผักเพิ่นก็ถือว่าคุ้มนะผักบุ้งเพิ่นนี่พี่น้องปลูกก็แต่ดนเลย
ตั้งแต
ก็แต่ทันได้ขึ้นเฮือนเนาะ
่ ตั้งแต่ได้ทีใหม่ๆมาหวาน
แม่น
ก็กุ้มขาอยู่นั่นแหละ
แม่นจนฮอดปานนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้เป็นตากินเลย
โดย มันหมักนั่นนี่แหละเพื่อนนะ
<laughs> ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ก็มาอยู่ครับบริเขาอันนั้นนะเขามา
อื ม
เรามาจอบเพิ่น
โดยมาเยี่ยมมายามเนี่ยเนาะ
โดยหากว่าบ่ได้อยู่อยู่
ว่าเป็นอยู่จั่งใด
เมื่ออันเพิ่นมานั้นไปโมบุญนะนะ
อ๋อ
ไปโมบุญในบ้าน
โดย ยามนี้ก็มีบุญบ่ซะ มี
บุญอันนั้นเด้บุญแจกนะ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
สีสันเป็นตากินอยู่เด้เนาะ
โดย
<laughs> เรือนครัวเพิ่น ฝนตกนี่น้ำบ่ได้เข้าบ่เอ่ยในตารางนี่
บ่
ถือว่าผ่านเลยเนาะ
โดย
แต่ว่ามีแต่ว่ามีเงินมีหยังก็ พากันซื้อปูนซื้อหยังมาอัน เทเด้อ
โดย
เฮทรายเจ้าก็ยังอยู่แล้ววะ ยังอยู่เฮทรายเนาะ
เอาแต่ซ้ายแล้วมาปูน
เอาทรายจะเบิดแล้ว
เอาแต่ซ้ายนี่แหละ
อืม
บ่มีคืนมีห่อนแค่นี้เอาพอได้อันนั้นมา
โดย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สิได้เมื่อฮอดเรือนก็สิมืดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคจ้ะบัดนี้เอื้อยบ่าวเท่ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดีมื้อหน้าสิมาเยี่ยมมายามใหม่
สบายดี โดย
<laughs> ส่วนมากก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นทางพี่เกษาก็ได้ อ่าสบายดีอ้ายกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดย อ่ะไปก่อนมันพี่น้องไอ้ค่ำแล้ว <laughs> สิมืดเลย เมื่อเนี่ยก็คือมืดเลยหอดเทือนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องบางทีก็ได้มาเยี่ยมมายามทางพี่เกษาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่มเติมก็มีความขยันขึ้นแน่หน่อยนึง <laughs> ได้ผู้พากันพัดกับข้าวกับน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บางทีก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยก็ฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบาเท่คลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี